สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้พบกับฟาง GypsyFang แล้วค่ะ โห เรียกว่าแต่ละเดือนเนี่ยมันผ่านไปเร็วมากเลยนะคะ ก็ หมดไปอีกเดือนแล้วนะคะสำหรับเดือนพฤศจิกายนนะคะ พร้อมกับ ฤดูหนาวที่ยังมาไม่ถึงสักทีอากาศก็ยังร้อนรุ่มอยู่นะจ๊ะอบอ้าวอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะใช้แล้วชอบประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด นะคะ ของฟางมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ Origins Original Skin Retexturizing Mask with Rose Clay ก็คือจะเป็นมาร์กนะคะที่เป็นเนื้อ เนื้อโคลนหรือเนื้อ clay ที่มีส่วนผสมของดอกกุหลาบเป็นมาร์กที่ มีเม็ด bead ที่ค่อนข้างละเอียดนะคะ ไว้แบบสครับ สครับหน้าแล้วก็ ทำความสะอาดแล้วก็แบบพอมาร์กลงไปปุ๊บเนี่ย มันให้ความกระจ่างใสเลยจริงๆ แล้วก็ผิวสะอาดวันไหนที่เรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยวันนี้ผิวเราเจอมลภาวะมาหรือว่าแบบเฮ้ยมันดูหมองดูแบบอะไรอย่างเงี้ยฟางก็จะใช้เจ้าตัวนี้นะคะ มาร์กเอาไว้ประมาณสิบนาทีแล้วก็พอล้างออกเนี่ยเราจะรู้สึกว่าผิวเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นทันทีแล้วก็มันเป็นการช่วยสครับหน้าเบาๆด้วยก็ชอบไปนะคะเป็นตัวบำรุงผมกันบ้างค่ะสำหรับตัวบำรุงผมที่ใช้มานานแล้วชอบมานานแล้วแล้วก็
ตัวต่อนะคะ
เพิ่งเอามาเล่าถือว่าเอามาเล่าให้ฟังละกันก็คือตัวนี้ค่ะ Lolane นะคะ Natural Daily Hair Serum Magic in One ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวบำรุงผมที่เป็นเนื้อเซ เซรั่มแบบออยๆนิดๆที่ ถูกและดีมากคือ ผมฟางอ่ะ ด้วยความที่ฟางอ่ะเป็นคนที่ผมเส้นเล็กแบบเนี้ยดูดิ ผมเส้นเล็กมากแล้วคือเวลาทำสีทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วผมจะเสียตลอด อันเนี้ยอยู่ คือพอใช้ลงไปแล้วมันสังเกตได้เลยว่าผมเสีย น้อยลงแล้วผมมันค่อยๆฟื้นฟูสุขภาพผมดีขึ้นแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะซื้อจากร้านขายส่ง พวกขายส่งอุปกรณ์ทำผมอะมันจะประมาณหกสิบบาท ในเซเว่นประมาณเก้าสิบเก้าฟังไม่แน่ใจนะแต่ว่ามันดีอยากให้ไปลองอยากให้ไปลองตัวนี้ดีจริงๆดีจริงๆลองดูสำหรับคนที่มีปัญหาพวกผมแห้งเสียผมอะไรนู่นนี่นั่นแล้วแบบไม่ชอบความ มันมากของผมคือเหมือนกับไม่ชอบน้ำมันที่มันทำให้ผมมันเงี้ยน่าสนใจนะคะไปลองดู โอเคเรามาที่หมวดเมคอัพกันบ้างนะคะ ที่ใช้แล้วชอบมากอันนี้ขออนุญาตเป็นแบบคู่ combo นะจ๊ะนั่นก็คือ L'Oreal True Match Blur Primer และ L'Oreal True Match Liquid Foundation มันดีงาม รู้จะบรรยายยังไงคืออันนี้พูดก่อนอันนี้ฟังเขียนรีวิวไว้แล้วแต่ฟังทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างฟังจะไม่พูดถึงเยอะละกันถ้าเกิดว่าเพื่อนสนใจนะคะสามารถ ลงไปอ่านรีวิวของฟังที่กล่อง info ด้านล่างได้นะจ๊ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น primer ที่ใกล้กับ The Pore ของ Benefit มาก จริงๆแล้วคือฟังรู้สึกแบบ ชอบกว่าอีกไม่รู้ทำไม มันทำให้ลดริ้วรอยแต่ฟังทำลองเล่นให้ดูไหมอันนี้ฟังมีริ้วรอยอยู่นะ เดี๋ยวฟังจะแบบ มันเบลอพวกแบบริ้วรอยพวกอะไรอย่างเงี้ย เห็นปะเออเนี่ย ได้ดี แล้วคือมันไม่ทำให้ผิวมัน ระหว่างวันทำให้เมคอัพติดโทน อันนั้นก็เป็นคุณสมบัติพื้นฐานของไพรเมอร์อยู่แล้วนะ และที่สำคัญคือมันไม่อุดตา สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท ดีดีปะล่ะ ไปลองเฮ้ยไปลองจริงๆ
มาคู่
สำหรับกับ L'Oreal True Match Liquid Foundation ตัวนี้ ซึ่งเขียนรีวิวไว้แล้วเช่นเดียวกันนะจ๊ะ ดี งาม ผิวสวย ผิวฉ่ำ ผิว glow มาก แล้วก็ใช้คู่กับฟองน้ำ sponge นะ เลิศชนะโยม ตัวนี้นะคะก็ขอให้ไปลองแล้วคือมันเป็นสูตรใหม่ที่ผลิต สีมาให้เข้ากับสีผิวของชาวเอเชียมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องแบบการเลือกสีผิวที่มันจะแบบเพี้ยนไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ไปลองที่เคาน์เตอร์จริงๆนะ ดีเฮ้ยใครใช้ไม่ดีมาบอกฟังนะ มันควบคุมความมันได้ดีด้วย ก็คือใช้แล้วชอบจ้ะ lip liner นะคะของเมลินดา
ต่อมานะคะ
รุ่น Miracle Lip Liner เนี่ย สีที่ฟังชอบคือสีทีรามิสุคือ สีแบบนี้ ปะ สวยงามแบบนูดชมพูแบบกะปิส้มๆดีดี ชอบมาก แล้วคือแบบติดโทนเป็นเนื้อ matte ที่แบบปังไปเลย และราคา เก้าสิบเก้า บาท ดีปะล่ะ ฮะ ไปลองจ้ะ อันนี้ขอให้ลอง ขอให้ลองตัวนี้ค่ะ
สอง
นะ มี Innisfree อีกแล้ว มี Innisfree ทุกคลิป ทุกคลิปที่เป็น favorite นะจ๊ะ อันนี้คือจะเป็น อ่า มีดโกน คิ้วของ Innisfree มันจะมาเป็นแบบนี้ อันนี้ดีมาก ไม่บาดผิว ไม่กินผิว ไม่แบบ คือโกนได้เรียบเนียนมากชอบ เอาไว้กันคิ้ว นามาในชุดหนึ่งประมาณร้อยยี่สิบกว่าบาท มีสองแท่งนะ ก็ปรับตกแท่งละหกสิบบาทก็คุ้ม ชอบแล้วมันก็แบบไหนปะเข้าแบบ ซอกซองดำโหนกคิ้วตามแบบนู่นนี่นั่นได้ดีนี่ก็ชอบ แล้วแบบมันดูสะอาดฟังเลยชอบ นะ อีกอันหนึ่งก็คือฟางเป็นคนที่ไม่ชอบ เมคอัพ ที่ต้องเหลา เช่นแบบ อันเนี้ยมันเป็นดินสอใช่ปะ คือมันก็ต้องเหลา ฟางไม่ชอบเพราะว่าฟางรู้สึกว่าเวลาเหลาแล้วมันเสียดายพวกเนื้อผลิตภัณฑ์ที่มันหลุดออกไป แต่ไอ้เจ้าตัวนี้ชอบมากเป็นกบเหลานะคะ ของ Innisfree เหมือนกัน มันจะมาสองหัวคือหัวใหญ่หัวเล็กนะ เอาไว้เหลา ซึ่งอันเนี้ยเหลาแล้วเนี่ยมันไม่กินเนื้อผลิตภัณฑ์เยอะมาก ตัวเนื้อผลิตภัณฑ์มันก็จะอยู่ในนี้ อุ้ย <laughs> นี่มันก็จะอยู่ในนี้ มันก็จะแบบมีฝาปิดมา ไปลองไปลองผลิตภัณฑ์ที่เป็นลายของเอ่อ เป็นลายของ ของพวกแบบอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยดีฟรีเนี่ย
ของ Innisfree นี่
น่าสนใจหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นตัวแปรงตัวแบบฟองน้ำตัวแบบพับ cushion แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะไปลองเล่นได้ที่ช็อป Innisfree เอาละค่ะมาถึงอย่างสุดท้ายที่เราเห็นของคนอื่นทำกันเนาะเราก็อยากจะมีบ้างนั่นก็คือ Favorite Series ประจำเดือนนะเป็นแบบหมวดไอเทมอื่นๆประจำเดือนนะคะช่วงนี้หวีดกับโอมาวีนัทมากดูปะเป็นซีรีส์เกาหลีที่เดี๋ยวฟังขึ้นนะนะ ฟังจำชื่อนางเอกไม่ได้เออแต่เป็นนางเอกแบบ นางเอกที่เล่นแบบ ยายตัวร้ายอ่ะเออยายตัวร้ายทั้งหลายทั้งแหล่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คุณพระเอกที่แบบฉันชอบมากเช่นเดียวกันซึ่งฉันก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันนี่คือไม่เคยจำชื่อดาราเกาหลีได้เลยนะ คือมันสะท้อนได้หลายอย่างว่าผู้หญิงคนนี้เคยเป็นผู้หญิงที่สวยมากเก่งมากดีมากทำนู่นทำนี่ทุกอย่างแล้วแบบนางก็มีความฝันว่านางอยากจะแบบเป็นอัยการเป็นผู้พิพากษาอะไรอย่างงี้นางก็เลยแบบอ่านหนังสือ
นางป่วยแล้วคือแบบ
จนสุดท้ายนางก็เลยแบบตัวอ้วนอืมอะไรเงี้ยซึ่งแบบพระเอกก็คือเป็นเป็นเทรนเนอร์ที่แบบชื่อดังของฮอลลีวูดนางก็จะมีแข่งกันเรื่องความอ้วนเฮ้ยฟังชอบมันสนุกคือหนึ่งมันสะท้อนสังคมสองแง่ แง่ที่หนึ่งคือในแง่ของ การทำลายชีวิตของตัวเองในทุกๆวันว่าแบบเรานั่งทำงานเราโฟกัสแต่เรื่องงานเราไม่ดูแลสุขภาพไม่ออกกำลังกายนู่นนี่นั่นทำให้เราป่วยอะไรอย่างเงี้ยกับเรื่องที่สองคือในเรื่องของ ทัศนคติของคนที่มองระหว่างผู้หญิงสวยกับผู้หญิงอ้วน ซึ่งจริงๆแล้วว่ามันก็ยังเป็นค่านิยมที่คนส่วนใหญ่อะจะรู้สึกอย่างนั้นอยู่ซึ่งฟางอะชอบมากกับเรื่องนี้แล้วรู้สึกว่า มันน่าติดตามว่าตอนจบจะเป็นไงนางเอกก็คืออ้วนแล้วพระเอกก็ไปเทรนเนอร์ให้นางเอกแล้วก็แบบ ได้การอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า มันก็น่าลุ้นต่อไปนะว่าแบบเฮ้ยมันจะมีเรื่องอะไรเจอบ้างเพราะว่านางเอกอะโดนเยอะมากโดนแบบผู้ทิ้งไปมีผู้หญิงคนใหม่เพราะแบบฉันอ้วนตุตาน่าเบื่อทำแต่งานอะไรอย่างเงี้ย สนุกสำหรับวันนี้นะคะคิดว่าคงจะถูกใจสาวๆนะคะสำหรับใช้แล้วชอบประจำเดือนพฤศจิกายนและแน่นอนว่าในเดือนหน้านั้นเป็นเดือนธันวาคมเราจะมีมหากาพย์ค่ะอันยิ่งใหญ่ในการทำคลิปวิดีโอ My Favorite of the Year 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 มี Echo ยาวๆนะจ๊ะ ซึ่ง จะหาเวลานะคะ <laughs> เรื่องใหญ่มาก ตั้งแต่หัวจรดหาง เอ๊ะหางคืออะไร ตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ ใช้อะไรและชอบ ตำอะไรและชอบเจ็บแต่จบนะจ๊ะ สำหรับในวันนี้นะคะ อย่าลืมค่ะกด subscribe ให้กำลังใจนะคะ ช่องของฟางด้วยนะคะฟางจะได้มีกำลังใจในการทำงานต่อไปค่ะ สามารถติชมนะคะ หรือว่าอยากให้ฟางปรับปรุงพัฒนาในส่วนไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่กล่องแสดงความคิดเห็นด้านล่าง ด้านล่างนี้นะคะ หรือว่าจะเข้าไปพูดคุยกับฟางค่ะได้ที่ Facebook Fanpage GypsyFang บล็อกเช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะฟางต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ